สวัสดีครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ SPY คุงบนช่อง SPY Channel นะครับผม และวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเกม เกมที่หลายๆ คนชอบเล่นนี้แหละ ซึ่งล่าสุดเว็บไซต์ Business Insider ก็ได้รวบรวม 10 อันดับที่เรียกได้ว่าเป็นเกมในตำนานของโลก และวันนี้รายการ SPY Channel ก็ได้รวบรวม 10 อันดับเกมเหล่านี้มาเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม และข้อมูลนี้อาศัยสถิติจากแฟนคลับ ตลอดจนคะแนนจากบทวิจารณ์ เพื่อประมวลผล ส่วน 10 อันดับเกมฮิตตลอดกาลจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 Grand Theft Auto หรือ GTA นี่แหละ จำหน่ายเมื่อปี 1997 เรียกได้ว่าเป็นภาคแรกเลยแหละ เกม GTA ที่หลายๆ คนรู้จักมันอาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าภาคแรกมันเป็นอย่างนี้ ใช่ แนวเล่นรูปแบบ ไม่เหมือนตอนนี้เลย สำหรับหลายๆคนที่เคยเล่นเกม GTA ภาคเก่าๆมา ก็อาจจะรู้กันว่าเกม GTA เนี่ยเป็นเกมอาชญากรในตำนาน ถึงแม้จะเปิดตัวภาคแรกเป็นกราฟิก 2D แบบธรรมดา แต่วันนี้ Rockstar ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็มี GTA ภาค 5 ออกมาให้เล่นกันแล้ว ซึ่งกราฟิกเรียกได้ว่า Rockstar มาไกลมากจริงๆ แถมทุกวันนี้เกมยิ่งดูสมจริงมากขึ้น และมีลูกเล่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
The PlayStation 1 in the United States, and maybe see how the original game in the series actually stacks up to some of the more memorable Grand Theft Auto games like Vice City, San Andreas 4, 3, and the new one, which is just a living legend in the making.
Sonic the Hedgehog วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2011 ต้องยอมรับจริงๆว่าเจ้าโซนี่คือหนึ่งในเกมที่เข้าถึงทุกเพศทุกวัย และการที่เราต้องผ่าตัวละครสีน้ำเงิน กลิ้งและวิ่งอย่างรวดเร็วเพื่อฝ่าฟันอุปสรรค ยังครองใจและเป็นเสน่ห์ทำให้แฟนๆ ได้ติดตามและเล่นเกมนี้มาตลอด อันดับที่ 8 BioShock วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2007 BioShock เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีคุณภาพที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ และพาแฟนๆ ไปตะลุยกับโลกใต้น้ำ และความดิบความเถื่อนของเนื้อเรื่อง แต่สิ่งที่น่าประทับใจในเกมนี้นั่นก็คือ ลูกเล่นและพลังพิเศษที่ตระการตาสุดยอดอลังการ ส่วนเนื้อเรื่องก็เยี่ยมไม่แพ้กันเลย ยิ่งเป็นกราฟิก 3D ในช่วงนั้น สุดยอดเลยแหละ
Impossible. I built a city where the artist would not feel betrayed by the weak.
Portal วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2007 เกมนี้คือเกมที่ตอบโจทย์หลายๆ คนที่หลงรักความมันสไตล์ Puzzle และหน้าที่ของคุณนั่นก็คือการฝ่าภารกิจที่ห้องแลบในเกมจะทดสอบคุณ ซึ่งเคยมีคนชื่นชมเกมนี้ว่า นี่คือเกมที่เขียนสคริปต์บทที่ได้อารมณ์ขันที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเกมเชียวแหละ
Well, that was way too easy. All right. As we continue with this, guys, I have a story to tell you. It's about a very young man whose name was it's not important. And he got up one night and decided he wanted to. Yeah, look at that. I finally feel like I'm doing something. I feel like I'm being helpful here. Ow.
อันดับที่ 6 Halo วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2001 Halo จัดว่าเป็นสุดยอดความมันที่แฟนๆ วงการเกมแนว First Person Shooter ต่างยกย่องว่าเป็นเกมในตำนาน เพราะเพียบพร้อมทั้งเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและประสบการณ์ยิงที่เมามัน บ้าระห่ำสุดยอดอลังการตระการตา
Initiating contact. That did it. Pull back!
อันดับที่ 5 ไม่มีใครไม่รู้จักเกมนี้ Minecraft Minecraft คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ Open World สุดๆ และยังโด่งดังต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เรียกว่าเป็นเกมในตำนานจนถึงปัจจุบันก็ยังโด่งดัง แต่ล่าสุดทาง Microsoft ได้ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์จากผู้บุกเบิกเกม Minecraft ไปด้วยมูลค่าสูงถึง 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่า Minecraft จะพัฒนาต่อไปในทิศทางใด แต่ที่แน่ๆ มันกลายเป็นเกมคลาสสิกของโลกนี้ไปแล้วแหละ อันดับที่ 4 โปเกมอน วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 1998 วันแรกที่วางจำหน่ายเกมนี้ ไม่มีใครคิด ไม่มีใครคาดว่าโลกที่เต็มไปด้วยโปเกมอนแสนน่ารักจะมัดใจผู้คนทั้งโลกได้ แต่กาลเวลาก็ได้พิสูจน์ว่าโปเกมอนเป็นเกมที่คลาสสิกที่ทุกคนทั่วโลกหลงรัก และล่าสุดเมื่อปีที่แล้วปี 2016 ก็มีโปเกมอนโกออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง และเล่นกันอย่างเมามัน และหลังจากนั้นก็แผ่วลง
Oh no!
อันดับที่ 3 The Legend of Zelda The Legend of Zelda คือหนึ่งในซีรีส์ผจญภัยอมตะตลอดกาล เพราะหลายภาคที่ออกมาอาทิเช่น A Link to the Past ล้วนพิสูจน์ว่าความเจ๋งของเกมเนี้ยสุดยอดขนาดไหน ด้วยยอดขายถล่มทลาย และวันนี้เกมนี้ก็มาไกลมากๆ จากในยุคแรกๆ ก็มีภาพประมาณเนี้ย ต่อมาก็มีภาพอลังการงานตาประมาณนี้แหละ อันดับที่ 2 Tetris วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1984 เกมต่ออิฐต่อบล็อกเนี่ยเป็นเกมต่อที่แสนสนุกเรียกได้ว่าในยุคนั้นโคตรสนุกเลยแหละ จัดเป็นเกมสุดยอดเกมคลาสสิกในโลกใบนี้ไปอย่างเรียบร้อยด้วยสัญลักษณ์การเล่นที่ง่าย เข้าใจถึงทุกเพศทุกวัย แถมระยะหลังๆเนี่ยก็มีผู้มาพัฒนาปรับเปลี่ยนกราฟิกให้สดใสซาบซาบมากขึ้น แต่หัวใจหลักยังคงเป็นเหมือนเดิม และจัดได้ว่าเกมเนี้ยเด็กทุกคนต้องเคยเล่นมาละมั้ง ใช่ไหม อันดับที่ 1 ได้แก่ Super Mario Bros. วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 1981 สำหรับเกมนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน เพราะอิตาลุงมาริโอเนี่ยคือฮีโร่ของแฟนๆในยุคนั้น เรียกได้ว่าเกมเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมต้องติดอันดับหนึ่ง และเกมนี้ก็มีแนวเล่น รูปแบบก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เพียงแค่คุณนำพาตะลุงคนเนี้ยผจญภัยไปในด่านต่างๆให้ได้
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.